สามชั้นผัดใบยี่หร่า สามชั้นนี้ต้องต้มก่อนนะครับ ต้มให้พอสุกแล้วก็ค่อยมาผัด ได้แล้วครับ สามชั้นผัดใบยี่หร่าครับ นี่ แล้วก็หอมๆ ใบยี่หร่านะครับ แต่หมูต้องต้มนะครับ สามชั้นต้องต้มก่อน มันจะได้นิ่มๆ ครับ ไม่เหนียว มา ดูครับ หอมใบยี่หร่าครับ นิ่ม หมูก็นิ่ม เราต้มมา